บาทนะคะ เมื่อเราได้มาเสร็จ เราจะเสริมอาชีพ เราจะสร้างรายได้ เราจะต่อยอดจากกวักมรกตนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะสำหรับ คลิปนี้เป็นวิธีการสร้างรายได้เสริมรายได้จากต้นกวักมรกตนะคะ เมื่อ เราไปซื้อกวักมรกตมา1ต้นนะคะ ไซส์นี้ก็จะราคาส่งน่าจะอยู่ที่ประมาณ 80 บาทนะคะ เมื่อเราได้มาเสร็จ เราจะเสริมอาชีพ เราจะสร้างรายได้ เราจะต่อยอดจาก กวักมรกตนี้นะคะ เราก็ต้องมาดู มาจัดการนะคะทำการแยกต้น แยกหน่อ แยกกอออกมานะคะ เพื่อที่จะ เก็บเอาไว้เป็นแม่พันธุ์ แยกออกมาเอาไว้จำหน่าย ก็มาดูวิธีการกันเลยนะคะ อย่างต้นนี้ราคาจำหน่ายหน้าร้านก็จะอยู่ที่ 120 ถึง 150 บาทนะคะ ทีนี้ถ้าราคาส่งเราเวลาเราไปซื้อราคาส่งนะคะ ตัวนี้มันก็จะอยู่ที่น่าจะประมาณ 80 บาท คือราคาส่งพ่อค้าแม่ค้านะคะ เมื่อได้มาเสร็จก็จัดการทำการแยกออกมา เราจะนำส่วนไหนขยายพันธุ์ เราจะนำส่วนไหน ปลูกต่อไปนะคะ มาดูกันเลยนะคะวันนี้ ก็ให้เราแยกนะคะตามขนาดกระถางเราจะต้องเลือกเอาไว้เป็นแม่พันธุ์1กระถางนะคะ เพื่อที่จะ มีกวักมรกตเอาไว้ต่อเนื่องของเรานะคะ เป็นแม่พันธุ์เอาไว้ขยายนะคะ ก็เลือกตัวที่ก้านใหญ่ต้นใหญ่นะคะ เอาไว้เป็นแม่พันธุ์สัก1กระถางนะคะ ก็ตามนี้นะคะ เราก็จะได้เป็นกระถางใหญ่ เก็บเอาไว้เป็นแม่พันธุ์2กระถางนะคะ ก็คือกระถางนี้กระถางนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปใส่วัสดุปลูกกันนะคะ และก็จะเป็นกระถางไซส์นี้เลี้ยงนะคะ เลี้ยงรอให้เขาแตกหน่อออกมานะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ60 วันนะคะ ตัวนี้ ก็จะต้องทำแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ถ้าตัวเล็ก เราก็ใส่กระถางเล็กเอาไว้แยกนะคะ แยกเป็นกระถางเล็ก ก็จะได้เป็นกระถางเล็กตัวนี้นะคะ ราคาจำหน่ายกระถาง เล็กอยู่ที่ 35 บาทนะคะ 35 บาท 35 บาท ไซส์นี้นะคะ ถ้าเต็มฟอร์มก็จะอยู่ที่ 80 บาทนะคะ และก็จะมีไซส์นี้นะคะเดี๋ยวเรามาใส่วัสดุปลูกกันค่ะ ก็ใส่ปุ๋ยละลายช้านะคะ รอบๆกระถางเป็นดินที่ปลูกก็เป็นดินปลูกไม้ประดับนะคะมะพร้าวสับ2ส่วน ดินใบก้ามปู1ส่วนเราก็จะปลูกทุกกระถางนะคะเดี๋ยวครูจะปลูกทุกกระถางก็ ใน1กระถางให้เราทำแบบนี้นะคะถ้าจะสร้างอาชีพ ทีนี้นะคะไอ้ส่วนก้าน ที่ไม่สวยนะคะเราก็ตัด เอาไว้ขยายพันธุ์ได้นะคะให้ตัดแบบนี้เลย เพราะว่ากิ่งก้านเขาก็เป็นนะคะตัวนี้ แล้วก็ปลูกเอาไว้ ปลูกขยายพันธุ์เอาไว้นะคะก็เป็นดินปลูกไม้ประดับ เสร็จแล้วตัวนี้ เราก็ปลูกลงไปนะคะเสียบลงไป ขยายพันธุ์เอาไว้นะคะนี่คือกิ่งของเขา ใบนะคะใบตัวนี้ ก็ปลูกเอาไว้ ไม่ต้องทิ้งเลยนะคะเราจะสร้างอาชีพจากตรงนี้ ต้นไม้เราก็ต้องฝึกขยายพันธุ์ด้วย หลังจากที่เราจับแยกกอนะคะ ตัวนี้ก็คือส่วนที่เราขยายพันธุ์เอาไว้ ส่วนตรงนี้เราก็ได้แม่พันธุ์เอาไว้2กระถางเป็นต้นไม้ที่เราจะเก็บกินต่อไปนะคะส่วนด้านนี้จะเป็นกำไรทั้งนั้นเลยนะคะก็1 2 3 4 5นะคะ5กระถางนี้รอเวลาอีกแป๊บหนึ่งเราก็จะได้จำหน่ายนะคะกระถางไซส์นี้เต็มฟอร์มก็จะอยู่ที่80 บาทแล้วนะคะส่วนตัวนี้ก็35ด้านนี้คือกำไรทั้งหมดนะคะ ก็จะประมาณเกือบ400 บาทแล้วนะคะ